愛い僕のクローム。
เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะฮะ
どんな僕は君のそばに。
วันนี้อยู่ในเกม Hitman Reborn หมดทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับ โรคุโดมุคุโร่10 ปีข้างหน้านะครับผม ผู้พิทักษ์แห่งสายหมอกนั่นเอง เชื่อแล้วแบบโคตรดีใจอะ อย่างเท่ เท่เกิน เท่พอ ฮิปาริเลยนะ แต่ดูทรงไอหมอนี่มันเท่กว่าว่ะ สำหรับโจมตีอยู่ใน S นะครับผม แล้วก็ป้องกันอยู่ที่ A HP อยู่ที่ C นะครับ ตอนนี้ผมก็ เอาเซตของฮิปาริมาใช้ก่อนนะครับ ซึ่งเพราะผมไม่ได้นี้เลยอ่ะ แต่ผมก็มีนะของมันอะแต่ผมไม่แน่ใจว่า มันจะ แรงกว่าหรือเปล่า 34184 กับ อันนี้มันก็ดีนะ แต่ตังค์ผมหมดแล้วไง ผมใช้เซตนี้ดีกว่านะครับผม แต่ critical อยู่ที่ 154 ใช่ไหม
自分も騙せないのに
งั้นขอเปลี่ยน 154 กลายเป็น
他人を騙せるわけがないでしょ
166 ว่ะ
う。
ผมว่าระดับนี้นี่คือน่าจะโหดอยู่
嘘と真実、その両方を操るのが君です。
ซึ่งผมอัพได้เท่านี้จริงๆ แหวนก็ยังไม่ได้อัพอะไรมากนะครับ เพราะว่า หมด อันนี้ก็ โคตรทรัพยากรเหลือล้น
自分も可愛い僕のクローム、
เหลือล้นแบบหมดจัด
どんな時でも
นี่คือ skill เพลิงของเวจีนะครับผม
僕は君のそばにいます。
skill ที่ 1 สร้างความเสียหาย 400 skill ที่ 2 840 แล้วก็ skill ที่ 3 800 ผมต้องเล่นแล้ววะทุกคน ผมมีเพชรอยู่ เอ้าไม่ใช่เพชรดิ มีพลังงานอยู่ 14 นะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลองเล่นสักนิดนึง เจอเบลหน่อยเป็นไง อ่ะ ใช้ทีมนี้ลงนะครับ มาดู skill นะครับผมของ โรคุโดมุคุโร่นั่นเอง เพราะว่า skill ที่ 1 skill 2 skill 3 skill ไหนมันจะโหดบ้าง เอาวะ เดินธรรมดาครับทุกคน นี่คือการเดิน เดินนี่ก็เท่นะ แล้วก็ชาร์จ นี่ skill นี้น่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้ตีระยะไกลนะครับผม ตีระยะไกลแล้วก็ดึงมาที่ 3เฮ้ย อี โอ้ยช้อปปี้อย่ามาช้อปปี้ นี่โหด เฮ้ยโหดอยู่ ช่วยอยู่ให้มันนิ่งๆได้ไหม โอ้นายนะ แล้วก็ skill ที่ 1
嫌なことを思い出しました。
เฮ้ยทำให้เพลิงแยก นรกแยกมา แล้วก็ skill ที่ 2 นะครับ
これはどうです？
เถาวัลย์เหมือนเป็นพืชอะไรสักอย่างแล้วก็ทิ่มแทง
本当にいい色です。
skill ที่ 3อ่ะทุกคน
地獄だ。
ดูด โอ้โห แรงจัด โคตรแรงเลย เจอเบลนะครับผม
肩に力が入りすぎじゃない？
เดี๋ยวผมจะไปเล่น PVP สัก ตาหรือ 2 ตานั่นเอง อุ้ยโดน แล้วกระโดด
嫌なこと。
เอาเพลิงไปกินเฮ้ย
これはどうです？
แรงอยู่
本当にいい色。
เฮ้ยไม่โดน มันเหมือนแบบเหมือนตัวอะไรนะสักอย่างหนึ่ง ไม่ใช้ท่าไม่ตายว่ะให้ไปใช้ก่อนนะครับทุกคน ผมรอ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเฮ้ยผมมีอันติแล้วว่ะ
地獄だ。
ดูด
おい。
อ่ะดูดเสร็จแล้วใช้อันติ อุ้ยโดนติ โอ้โหตีแรงอยู่ครับ
一瞬で終わら
เรียกร่างแยกออกมาแล้วก็มีเพลิงมาเฮ้ยโหดอยู่
君の敗因は
สำหรับโรคุโดมุคุโร่นะครับผม10 ปีไปแรงสักตาหนึ่งดีกว่า
僕が相手だ。
แล้วก็ได้อันนี้มาครับผมโอเคเราไปลงแรงสักตาหนึ่งเป็นไง ดู skill โรคุโด มุคุโร่นะครับผม
肩に力が入りすぎじゃない？
ผมจะใช้เบลตัวเปิดนะฮะแล้วก็ ผมจะหาจังหวะให้โรคุโดผมได้เล่นนั่นเอง ซึ่งมาดูนะครับผมว่ามันจะ แรงแค่ไหน ขอเพิ่ม เสียงอีกนิดแล้วกันไม่รู้ว่าจะดังไปหรือเปล่า แต่ผม ลดมาเท่าเดิมดีกว่านะครับ เพื่อความ safe โหฝ่ายตรงข้ามมีซึนะ แล้วก็ซึนะโอเด็กแล้วก็ซันซัสแล้วก็โอ้ซึนะ10 ปีว่ะทุกคน โหดอยู่ เขาน่าจะเล่น โอ้โหเอ็กซ์ตรีมว่ะ นี่ครับผม เราดูจังหวะเขาเล่นนิดนึง ผมอึดอยู่ไม่เป็นไร ช่วงจังหวะเขาเปลี่ยนตัวนี้น่าจะกดเปลี่ยนได้นะครับ เฮ้ยมันรอ delay แป๊บนึงนะ
捕まえ
โอเค เฮ้ยเขามีเกตหลบ2อันเลยว่ะ ผมรอเขาเล่นแป๊บนึง โอ้ซันซัสแรงอยู่
嫌なこと。
โอเค
地獄だ。
ผมเอ่ยไปเฮ้ยดูดโดนดูดโดนดูด
嫌なこと。
ก็โดนนรกแย่แล้วก็เดินเถาวัลย์ไปก่อนแล้วก็อันติ
これはどうだ。本当にいいよ。
โดนอัดหน้า
一瞬で終わら
รู้แรงหรือเปล่า
来いよ。
เชื่อผมแพ้ซึนะมากเลยแพ้ทางซึนะเพราะผมเดาทางไม่เป็นว่ะ โอ้โห โอ้โห ผู้พิทักษ์แห่งวายุนี่มันเอ้ยไม่ใช่ผู้พิทักษ์แห่ง อะไรวะอรุณใช่ปะไม่ใช่อรุณดิ นภาเออใช่ผู้พิทักษ์แห่งนภา
嫌なこと。嫌なこと。
ผู้พิทักษ์แห่งนภาเนี่ยโอ้โหผม
おい。
ตบไม่ได้เลยว่ะทุกคน
行くぞ
เชื่อแป๊บนึง
行くぞ
โดนเละเลย เวลเขาสูงกว่าด้วยนะ
地獄だ。
ผมเลยเล่นยากกว่านิดนึง
おい。
แถมลูกโดผม แก้มือแก้มือแก้มือ
ボコボコ痛い間違いにぶつかるたびに
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง
ぐんぐん伸びるのが
เมื่อกี้ผมเล่นเฉยๆผมหลอกเล่นผมหลอกเล่น
お前らの最大の武器だ。
ผมหลอกเล่นนะครับมาจริงจังแล้ว ผมจริงจังแล้วครับทุกคนจริงๆแล้วผมจริงจังแล้วผมจริงจังแล้วครับทุกคนจริงๆ วิปเปอร์โหลด มาวะเฮ้ย เจอรุคุโดอ่ะ ตอนที่แบบยังเป็นเด็กกระโบกเจอรุคุโด10 ปีหน่อยเป็นไงล่ะ มา เลยสินะ มาเลยสินะ เจอกับเบลแห่งวายุเบลฟากอส ดึงมาเลยครับผมแล้วก็ skill 2เพื่อไปทำให้ฝั่งตรงข้ามไฟเขว แล้วก็ skill ที่3นะครับผมดึง ดึงดึงดึงเฮ้ยพอที่ 100% 100%ผมจะเปลี่ยนเป็นนี่ ผมจะล็อกแยกไปก่อน แล้วก็ผมก็ดูดดักไว้เลยดูดดักแล้วก็จิ้มจิ้มต่อแล้วก็นี่นรกแหวกนภา ถ้าอะไรไม่รู้
拳の出番だ。
เอา ขึ้นฟ้ากับ นี่ไปแน่เป็นเบโกรันดีกว่ามา มา มามามา มามามาอย่าได้ล่วงอย่าได้ล่วงอย่าได้ล่วง บอกเลย จะล่วงแล้วครับ จะล่วง เฮ้ย
拳の出番だな。
เอา ที่ผมตลกเล่นนะเนี่ย เฮ้ยเบลเขาจริงว่ะคน
嫌なこと。
เบลเขาจริงเบลเขาจริงผมดูดดักไว้เลยดูดดักแล้วก็อันนี้
本当に
ดูดักดูดัก ต่อยต่อยต่อยดีโอ้โหยาก
切り裂き悪く
แล้วก็ติมาฟันฟันนี่เอาจริงนี่คือเอาจริงเลยนะครับผมแล้วก็เปิดไฟเพื่ออะไรสักอย่าง โดนแล้วเป็นไงล่ะ
来いよ。
เปิดท็อปเติมวอเตอร์นามไปเพราะไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้แล้ว นี่
嫌なこと
เพื่อเปิดนี่ผิดทาง ดึงตีดึงตีดึงตึงดีตึงดี เอาเจอ
嫌なこと
ตัวเอง10 ปีโอ้โหเดี๋ยว ใจเย็นเจ้าหนู
落ちろ。そして巡れ。
รอเลยวะ
地獄だ。
รอแล้วดูด รอแล้วดูดดูดดึงดูดดึงดูดดึงมาแล้วก็จิ๊กเอ้า น้ำแข็งผมไปไหนเนี่ย ผมไปรอนะติเบลเอ้ยติเบียคุรันต่างหากล่ะ นี่ผมก็เปลี่ยนต่อแล้วก็ดูแห่งวังวน นี่ กดหน่อยเพื่อเท่ เชื่อ แหวกหน้าพาไปเลย เดี๋ยวไม่ตายเหรอ จักแฮตายว่ะโดนเบล เอาละครับผมก็เพียงพอสำหรับการรีวิวโรคุโดมุคุโร่กันขำๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง The Ripper ด้วยนะฮะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ